สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่วัวจากเงินพร่องมันเนยกันอีกเช่นเคยนะครับ เราคือสถานีความรู้ด้านการเงินและการลงทุน ที่พร้อมส่งตรงความรู้แบบเน้นเนื้อไม่มีไขมันให้กับคุณอีกเช่นเคย และในวันนี้ครับเราจะมาวนเวียนกันกับตลาดหุ้นไทยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในช่วงหลายวันที่ผ่านมา ตลาดหุ้นไทยนั้นปวดหัวกันไหมล่ะครับ จากเดิมนั้นเป็นเลข 15 อยู่ดีๆ อยู่ๆไต่มาถึง 14 กันแล้วนะครับ หลายวันที่ผ่านมานี้ลงหนักมากทีเดียว หลายคนก็อ้างเหตุผลต่างๆนานาครับ มีเต็มไปหมดเลย เท่าที่พี่บัวลองไล่ฟังไล่อ่านมานะครับ มันมีทั้งเหตุผลที่บอกว่าความไม่นิ่งทางการเมืองเนาะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันยังไม่แน่นอนว่าจะเกิดอะไรขึ้นในบ้านเมืองเรา มันก็ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่น อีกบางคนครับก็บอกว่าอ๋อมันมีเหตุการณ์ปั่นหุ้นนะครับ มีหุ้นบางตัวที่ถูกแฉถูกเปิดเผยออกมาครับว่ามีการโกงบัญชีกันเกิดขึ้น อันนี้ กระทบระเนระนาดกันไปหมดนะครับ เพราะหุ้นตัวเดียวที่ทุกคนลุมกันซื้อนะครับ มีทั้งคนทั่วไปที่ซื้อนะ แล้วก็กองทุนทั่วไปที่ซื้อ พอมันถูกเปิดออกมาว่าจริงๆแล้วเป็นการโกง เป็นการปั่นนะครับ เสียหายกันหนักมากเลยทีเดียว นะครับ ส่วนบางคนก็บอกว่ามันเป็นช่วงที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก อ้างเหตุผลสงคราม 3 4 5 แล้วแต่นะครับ เอาเป็นว่าสาเหตุนั้นมันน่าจะมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นนะครับ วันนี้ครับพี่วัวเลยจะชวนทุกคนครับมาคุยกันครับว่าทำไมตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถึงลงหนักมาก แล้วคำถามสำคัญเลยก็คือมันจะลงอีกไหมล่ะ แล้วถ้ามันลงอีกเราต้องปรับตัวรับมือกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันพร้อมกันเลยนะครับใน episode นี้นั่นเอง แต่ก่อนอื่นครับพี่วัวขอฝากช่องเงินพร่องมันเนยกันอีกสักนิดนึงสำหรับใครก็ตามที่เพิ่งเข้ามาฟังแล้วก็เข้ามาติดตามนะครับ อยากให้ลองกดปุ่ม Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางต่างๆที่คุณต้องการได้เลย อย่างเช่นใน YouTube นี่ได้เลยครับ แล้วก็ยังมี Blockdit และ Spotify ด้วย เผื่อว่าใครอยากฟังคอนเทนต์ใหม่ๆ episode ใหม่ๆจากเราจะได้ไม่พลาดนะครับ ความรู้ด้านการเงินและการลงทุนดีๆแบบนี้นั่นเอง นะครับ เอาละกลับมาที่คอนเทนต์หลักของเราในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของตลาดหุ้นไทย เดี๋ยวนี้เราจะมาดูกันครับว่าสาเหตุที่แท้จริงนั้นมันเป็นยังไงกันแน่ แต่ก่อนอื่นเลยครับ เอาภาพกว้างๆก่อนนะครับ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนเลยนะครับ ก็คือ ในระยะยาวนั้นนะครับ ในระยะยาวนะ ตลาดหุ้นไทยก็จะขึ้นครับ แต่มันจะขึ้นแบบช้าๆเหนื่อยๆหรือแทบไม่ขึ้นเลย นะครับ คือในยุคสมัยที่เราสามารถนำเงินนะครับไปซื้อกองทุนแบบไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ซื้อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วรอนะ5ปี10ปีแล้วราคามันขึ้นไปเองมันจบลงแล้วนะครับ ยุคนี้มันยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ การจะซื้อกองทุนแบบไม่ต้องสนใจอะไรนั้นไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยก่อนแล้วนะครับ เราอาจจะต้องเฟ้นต้องเน้นกันนิดนึงนะครับ อันนี้พูดถึงแค่เรื่องกองทุนนะ แล้วก็ถ้าให้สังเกตดีๆนะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาคุณจะเห็นครับว่าจริงๆแล้ว GDP ของประเทศไทยนะเศรษฐกิจของเราเนี่ยตัวเลขตัวสรุปตัวเนี้ยมันมีอัตราโตต่ำมากครับ มันเพียงแค่ 2-3% เท่านั้นเอง ไม่ว่าใครจะบอกว่ามันเอ้ยโอเคนะพอได้นะ แต่ว่ามันไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาอาจจะบอกว่าโอเคนะ ถ้าไปเทียบกับประเทศนั้นประเทศนี้ที่มันไม่ค่อยโต แต่สิ่งที่เขาลืมไปและเขาไม่ยอมบอกนะครับ เขาไม่ยอมเปรียบเทียบให้คุณเห็นภาพชัดเจนกว่านั้นคืออะไร คือ เราจะบอกว่าเรา GDP โตถูกไหมครับ แต่ว่าเงินเฟ้อไม่ยอมพูดถึงไม่ได้เลย ปีที่ผ่านมาครับ เรามีอัตราเงินเฟ้อ 6% นั่นแปลว่าเมื่อใดก็ตามนะครับ GDP เราโตน้อยกว่าเงินเฟ้อ มันแปลว่าปีที่แล้วปีที่ผ่านมา GDP มันโตได้เพราะราคาของมันขึ้นราคาเฉยๆ แต่ชีวิตความเป็นอยู่จริงๆของเรานั้นไม่ได้ดีเอาเสียเลยนะครับ ยิ่งถ้าไปดูนะครับ ตลาดไทยเนี่ย ตลาดหุ้นไทยเนี่ย มันก็แทบจะรั้งท้ายในชาติอาเซียนกันเลยทีเดียว ทั้งๆที่ความจริงแล้วเนี่ย เศรษฐกิจในภูมิภาคนี้นี่ เขาฟื้นไปไกลกว่าตอนเกิดวิกฤตโควิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเราจะสนใจการเติบโตของเศรษฐกิจไทยนั้นนะครับ แทบจะลืมไปได้เลย วิธีเล่นหุ้นไทยต่อจากนี้ไปอาจจะต้องเล่นเป็นรอบวัฏจักรครับ มันทรุดเราซื้อ มันทรุดเราซื้อ มันดีเราขายนะครับ เก็บกำไรวนไปเรื่อยๆ เพราะถ้าถือไปยาวๆแล้ว มันไม่ค่อยได้อะไรสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ ไอสาเหตุจริงๆที่มันตกลงมาเยอะๆในช่วงที่ผ่านมานั้นนะครับ ชี้เป้าไปเลยครับ ชี้เป้าไปเลย ที่หุ้นตัวใหญ่ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าเดลต้านั่นเอง ไอ้หุ้นตัวนี้เนี่ยครับ มันเป็นหุ้นที่ประคองทั้งตลาดเอาไว้ เพราะมันเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ มีน้ำหนักประมาณสัก 7% ได้ของตลาดในประเทศไทย 3 ปีที่ผ่านมาโตพรวดพราดมา 20 เท่า ทั้งๆที่ตลาดหุ้นไทยนั้นไม่ได้โตไปเท่าไหร่เลยนั่นหมายความว่ามันแบกครับ มันแบกตัวอื่นมันซึมมานานมากแล้ว ใครก็ตามที่เล่นหุ้นตัวเล็กๆ จะสังเกตว่าราคามันแทบไม่ไปไหนเลย แต่พอมันมีตัวที่มาแบกเอาไว้ มันก็เลยพอไปได้ ทีนี้พอตัวแบกมันไม่ไหว นะครับ มันก็เลยลงตามกันไปนั่นเอง แล้วถ้ามีคนถามว่า แล้วไอ้เจ้าเดลต้าเนี่ยมันยังจะลงอีกไหม ถ้ามันลงอีกเดี๋ยวตลาดหุ้นมันก็แย่ลงอีก ก็ขอตอบเลยครับว่ามีโอกาสสูงมากนะครับ เพราะมันมีกฎอยู่ครับ กฎในที่นี้ก็คือมันจะระบุเอาไว้ครับว่าหุ้นที่อยู่ในดัชนีเซ็ต50จะต้องมีวอลลุ่มการเทรดเนี่ยขั้นต่ำเกินเกณฑ์อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อย 9 ใน 12 ทีนี้เนี่ยไอปีที่ผ่านมาเนี่ย เดลต้าเนี่ยมันติด cash balance มาแล้ว 3 ครั้ง ทุกครั้งที่ติดเทรดยากครับ ใครจะเทรดก็ต้องวางเงินเนาะ ทีนี้ volume การเทรดมันก็จะไม่ค่อยดี ดังนั้นนะครับ ตอนนี้จากที่ต้องมีปริมาณการเทรดผ่านเกณฑ์เนี่ย 3 ใน 12 มันไม่ผ่านไปแล้ว 3 โดนอีกที โอ้โห เด้งเลยครับ นั่นแปลว่าอะไรถ้าเด้งนี่ซวยครับ ซวยหนักเลย ถ้าคุณเป็นกองทุนที่มีนโยบายลงทุนในเซ็ต50จะต้องโดนบังคับให้ซื้อหุ้นเดลต้าทันทีครับ เพราะว่ามันเป็นหุ้นตัวหนึ่งในดัชนี ถ้ามันโดนเด้งเกิดอะไรขึ้นครับ ทุกคนจะต้องเทขายมันนะครับ เพราะว่ามันไม่อยู่ในดัชนีแล้ว ราคาก็จะต้องร่วงลงไปอีก สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคืออะไร พอเทขายทุกคนนะครับ อยากจะขายพร้อมๆกันก็เหมือนทุกคนวิ่งหนีไฟไหม้ไปที่ทางออกนั่นแหละครับ คุณจะค้นพบว่ามันแบบกรูกันไปกรูกันเข้าไป ใครไปก่อนโชคดี ใครไปไม่ทันลำบากเลยนะครับ ราคามันก็จะค่อยๆลดลง ลดลง ลดลงนะครับ ไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วทั้งตลาดก็จะลงไปนั่นเองนะครับ แต่ถ้าถามว่าตลาดในประเทศไทยนะ มันแย่ขนาดนั้นจะลงเละเทะขนาดนั้นเลยเหรอ ก็จะต้องตอบว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ เหมือนที่เคยบอกไปตอนต้นแล้วนะครับ ในระยะยาวมันจะแบบเรื่อยๆ ช้าๆ เหนื่อยๆ แบบนั้น ให้นึกภาพเหมือนกับการต้มกบเนาะ มันจะแบบ ช้าๆ ไม่ทันรู้ตัว กว่าจะรู้ตัวอีกทีนะครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้นนะครับ เป็นแบบนั้นเอง หรือถ้าเปรียบเทียบนะ เขาก็จะเปรียบเทียบกับ เจ้าลูกปิงปองครับ ให้ลองสังเกตดูเวลาคุณเอาลูกปิงปองนะ ถือลูกปิงปองไว้ในมือนะ แล้วคุณปล่อยลูกปิงปองลงจากที่สูง พอคุณปล่อยไปครับ มันจะเด้งเนาะ มันจะเด้ง แต่ว่าการเด้งของมันน่ะ มันเด้งกลับมาไม่สูงเท่าของเดิม เด้งไปนิดๆ นิดๆ นิดๆ แล้วมันก็กลิ้งกุ๊ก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 ไปประมาณนั้นนั่นเอง ทีนี้หลายคนอาจจะเริ่มสงสัยครับว่าเราควรจะทำอย่างไรกับตลาดหุ้นไทยกันดี ไปต่อดีไหมหรือยังไง อย่างแรกเลยครับ ลองหันไปสนใจลงทุนกับธุรกิจที่เขาอิงกับโลกภายนอก ธุรกิจจากต่างประเทศมากขึ้นนะครับ ในเมื่อเศรษฐกิจในประเทศเราหดตัวนะครับ ประชากรเราก็ลดลง นะครับ ธุรกิจที่ขายคนไทยมันไม่ค่อยโตเนาะ ทีนี้ไอ้ธุรกิจไหนที่มันขายคนรวยอยู่แล้ว รถหรู คอนโดหรู บ้านหรูเนี่ย มันอาจจะพอๆไปได้ แต่โดยรวมนั้น หุ้นไทยที่ยังจะดีอยู่นะครับ ต้องค้าขายกับต่างชาติได้ดีด้วยนะครับ ตัวเด่นๆเลยถ้าให้พี่วัวชี้เป้านะ จะต้องชี้เป้าไปที่กลุ่มน้ำมันและปิโตรเคมีครับ ไทยออยล์ ปตท.น้ำมันเราเนี่ยไม่ได้ขายคนไทยก็ไปขายคนต่างชาติได้มันยังมีตลาดพวกนี้รองรับอยู่ นะครับ ก็ถือว่ายังใช้ได้ หรือ จะเป็นประเภทอีกอันนึงที่เขาเก็งกันว่าน่าจะดีนะน่าสนใจนะครับ พี่บัวก็อยากไปศึกษาเพิ่มเติมเหมือนกัน นั่นก็คือพวกที่ขายพวกคาร์บอนเครดิตครับ กลุ่มนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นเทรนด์ใหม่ที่กำลังจะเข้ามาและน่าจะดี ถามว่ามันคืออะไร ธุรกิจนี้มันคืออะไร คาร์บอนเครดิตเนี่ยมันก็มีที่มาจากการรักษาสิ่งแวดล้อมเนาะ มันเป็นสัญญาร่วมกันว่าเราจะต้องทำให้ ภาวะโลกร้อนมันลดลงเนาะ ลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้มันมากขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะมี สนธิสัญญาปารีสครับ ที่จะบอกว่าเฮ้ยเราทั้งโลกนะ เรามาร่วมมือกันนะ เพื่อลดโลกร้อนนะครับ ทีนี้ลูกค้าหลักคืออะไรครับ ที่เกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาปารีสก็คือกลุ่มลูกค้าต่างชาติที่รักสิ่งแวดล้อม เขาก็จะมาหาเราครับ มาทำอะไร มาซื้อคาร์บอนเครดิตจากประเทศด้อยพัฒนา เพื่อแลกกับการที่ ให้เราปล่อยคาร์บอนลดลงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำให้พวกเขาคืออะไร เขามาซื้อเราใช่ไหม เขามีเงินมาซื้อ เราก็แค่ปลูกป่าขายเขาและรอรับเงิน หุ้นกลุ่มนี้ก็เลยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังน่าสนใจ เพราะว่าพื้นที่ในบ้านเรายังพอมีเหลือค่อนข้างมากนะครับ จะปลูกอะไรพวกนี้เพื่อขายเป็นเครดิตก็ได้เช่นกัน ทีนี้ใครก็ตามครับที่บอกว่าเอ๊ะฉันไม่ไหวแล้ว ฉันหมดหวังแล้ว ฉันอยากลองหนีไปตลาดต่างประเทศ ก็เป็นอีกแนวโน้มหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นอีกแนวโน้มหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ว่าสมมุติถ้าบอกว่าไปอเมริกาค่อนข้างน่ากังวลนิดหนึ่งนะครับ มีความน่ากังวลนิดหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้ในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมา ที่เห็นมัน หุ้นอเมริกาเนี่ยมันขึ้นมาแรงๆเนี่ย มันเป็นเพราะว่ามันขึ้นมาจาก หลังจากที่มันตกลงมานะครับ คือพอมันลงมาแรงมันก็เลยเด้งขึ้นมาค่อนข้างแรงนิดนึง และเดี๋ยวมันจะค่อนข้างแผ่ว นะครับ เดี๋ยวมันจะค่อนข้างแผ่ว เพราะว่าเอาเข้าจริงแล้วเนี่ย ถ้าให้มองนะครับ ให้มองตัวเลขสักตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก มันมีชื่อเรียกว่าตัวเลข PEG นะครับ PEG PEG นี่คืออะไร ไอ้ PEG นี่คือการเอาราคาหุ้นไปหารด้วยกำไร แล้วก็ไปหารด้วยอัตราเติบโตนะครับ ค่า PEG สูงแปลว่าหุ้นแพง นะครับ ถ้ามันสูงแปลว่าหุ้นแพง ซึ่งที่น่าสนใจเลยตอนนี้คือไอ้ค่าตัวนี้ของตลาดหุ้นอเมริกาตอนนี้ มันดูแพงเทียบเท่ากับช่วงวิกฤตฟองสบู่ .com นะครับ หลายคนอาจจะไม่ทันนะ ฟองสบู่ .com นี่ยุคโบราณมากตั้งแต่ยุค Yahoo กันเลยทีเดียว หลายคนอาจจะไม่ทันแล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อค่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันแบบนี้ นั่นแปลว่าหุ้นอเมริกามันแพงครับ มันแพงจนรอวันที่มันจะระเบิดมันแตกนั่นเองเนี่ย อันเนี้ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่า พะวงเนาะ น่ากังวลกันเลยทีเดียว ทีนี้ถ้าเกิดตอนขึ้นมันขึ้นแรง ตอนพังเนี่ยมันพังแรงมาก อย่างให้ยกตัวอย่างนะครับ ตอนที่เกิดฟองสบู่ .com เละเทะมากนะครับ อย่างหุ้น Yahoo เนี่ยลงมา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ Apple เนี่ยหลัก 80% นะครับ Amazon นี่ก็หลัก 90% โชคยังดีอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่ตรงที่ปีหน้านะ จะมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา ครบรอบ 4 ปีแล้วครับ นะครับ ของโจไบเดน ดังนั้นเนี่ย ตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยมันจะชะลอหรือจะหยุดดูนิดนึง เหมือนเรารอดูว่าใครเป็นผู้ชนะและใครจะได้ไปต่อนโยบายมันจะไปทางไหนนะครับ พอชนะปุ๊บมันก็จะมีความหวังว่าเศรษฐกิจมันจะดีขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้งู้นพยุงเอาไว้นู่นนี่นั่น ก็กินเวลาอีกสักพักหนึ่งก่อนที่จะเริ่มค่อยๆทยอยตกตกตกลงมานะครับ การลงทุนต่างประเทศนั้นยังไงเสียในอเมริกาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับ ยิ่งถ้าเกิดรอให้มันแตกขึ้นมาจริงๆ แล้วเราเข้าไปซื้อนะมันเป็นจังหวะที่เหมาะสมมาก เพราะเราจะได้หุ้นที่แข็งแกร่งในราคาที่ค่อนข้างถูกกว่าปกตินั่นเองนะครับ ใครสนใจก็ศึกษาพวกนี้เพิ่มเติมเอาไว้ได้เลย หรือถ้าไม่อยากซื้อหุ้นเป็นตัวๆนะครับ ไม่อยากเล่นโดยตรงนะครับ ระหว่างนี้ก็ไปเล่นพวกกองทุนต่างๆได้เลย ไม่ว่าจะเป็นกองทุนพวก ETF ทองคำน้ำมันได้เลย ได้หมดเลย เพราะว่าพวกนี้นั้นเป็นการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำ แล้วก็ได้ผลตอบแทนประมาณนึงค่อนข้างโอเคนะครับ แถมไอ้พวกนี้เนี่ยพอเป็นการลงทุนที่ประมาณนี้แล้วเนี่ย มันดีกว่าซื้อกองทุนที่ไทยอีกด้วยซ้ำไป นะครับ เอาเป็นว่านี่ก็คือภาพรวมเนาะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะช่วงนี้นะครับ ช่วงที่ตลาดหุ้นไทยนั้นแดงจนน่าปวดหัวไปกันหมดนะครับ ทุกคนนี่มีแต่ลุ้นว่าปีนี้ วันนี้จะตกอีกเท่าไหร่ วันนี้จะตกอีกเท่าไหร่ เรามาดูสาเหตุกันแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูกันครับว่าเราควรจะรับมือกันอย่างไร และที่สำคัญที่สุดก็คือมันศึกษาและติดตามอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเงินลงทุนของเราเนาะไม่มีใครปกป้องมันได้ดีเท่ากับตัวเรา และตัดสินใจกับมันได้ดีเท่ากับตัวเรานั่นเอง และนี่ก็คือคอนเทนต์ที่พี่วัวนำมาฝากกันใน episode นี้สำหรับใครก็ตามนะครับที่ไม่อยากพลาดคอนเทนต์ดีๆจากเรา อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเงินพร่องมันเนยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ